สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์เรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศยานรบลำหนึ่งนะครับผมที่อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆ คนรวมถึงผมด้วย อย่างเครื่องบินติดอาวุธหนัก เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Gunship นั่นเองนะครับ มัจจุราชจากฟากฟ้า ผู้สร้างฝนเทียมให้กับกลุ่มตาลิบันกลุ่มอัลกออิดะแต่ฝนเทียมนั้นเนี่ยนะครับผมเป็นห่ากระสุนตะกั่วและลูกปืนใหญ่ วันนี้เนี่ยผมมีข่าวลือที่เขาบอกกันว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับผม สองพันยี่สิบหก เนี่ยเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Ghost Rider มีโอกาสนะครับผมที่กองทัพอากาศเนี่ยจะถอดอาวุธหลักชิ้นหนึ่งของเครื่องบินลำนี้ออกไป นั่นก็คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนั่นเอง เรียกได้ว่านะครับผมเป็นหนึ่งเอกลักษณ์ของเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เลย ทำไมนะครับผมเขาถึงต้องอยากเอาออกด้วย เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ทางกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยในตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการประเมินนะครับผมและคุยกันว่าจะเอาปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรออกจากเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ดีไหม และถ้าเอาออกจริงๆเนี่ยจะเอาอาวุธอะไรมาติดแทน ยังไม่ได้มีการเคาะออกมานะครับผมว่าผลของการประชุมการประเมินเนี่ยมันเป็นยังไง แต่เขาก็พูดถึงเหตุผลที่ทำไมถึงมีความคิดนี้เกิดขึ้นมานะครับผมเขาบอกว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยนะครับผมรุ่นที่ใหม่ล่าสุดและประจำการเป็นรุ่นหลักเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ หรือที่เรียกชื่อว่ารุ่น Ghost Rider เนี่ยมันมีอาวุธหลักด้วยกันเนี่ยสองกระบอก นั่นก็คือปืน autocannon นะครับผมขนาด สามสิบ มิลลิเมตรและเจ้าปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร Howitzer ที่เป็นปืนรุ่นอัปเกรดของ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ที่ถูกใช้งานกันสำหรับกองทัพบกเนี่ยแหละ ก็คือจะใช้กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรเหมือนกันเลย และที่มีการเถียงกันว่าไอ้ปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรเนี่ยมันควรเอาออกไหมเนี่ยมันเกิดจากการที่อเมริกาในตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามาดูความแตกต่างของยุคนี้กับเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยยุทธศาสตร์และความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะเห็นได้เลยว่าบทบาทของอเมริกานะครับผมที่มีในตะวันออกกลางเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยลงมากๆ เมื่อเทียบกับยุคที่ทำสงครามในอัฟกานิสถานหรือซีเรีย ยุค War on Terror นะครับผมสู้กับกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยจะเป็นช่วงยุคทองนะครับผมของการใช้งานเครื่อง gunship อย่างพวกเครื่องตระกูล เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะหน้าที่หลักของเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เลยเรียกได้ว่าเป็นหน้าที่เดียวเลยก็ว่าได้นะครับผมก็คือเป็นเครื่องบินที่ถูกใช้ในปฏิบัติการสนับสนุนทางอากาศระยะประชิด หรือ Close Air Support ให้กับหน่วยทหารราบซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมใช้งานจริงเนี่ยก็มักจะใช้งานกับพวกหน่วยรบพิเศษหรือ Special Operation Force นั่นเนี่ยก็เลยทำให้ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมประจำการอยู่ใน สังกัดของกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศหรือ เอ เอฟ เอส โอ ซี แอฟ ซอค นั่นเองนะครับช่วงที่มันถูกใช้นะครับผม support ทหารราบในอัฟกานิสถาน ยิงใส่เป้าหมายที่อยู่ภาคพื้นด้วยกล้องตรวจจับความร้อน เหมือนกับเล่นเกมยังไงอย่างนั้นทำให้มันเนี่ยนะครับผมถูกเรียกว่าเป็นยมทูตจากฟากฟ้าเลยทีเดียว ซึ่งที่มันถูกใช้งานได้อย่างง่ายดายมันเป็นเพราะว่าหน้าที่ภารกิจของมันเนี่ยถูกออกแบบมานะครับผมให้ใช้ในพื้นที่ที่ท้องฟ้าเนี่ยปลอดโปร่งปลอดภัย ปราศจากอากาศยานรบของศัตรูและระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งกลุ่มตาลิบันในยุคนั้นเนี่ยมีอาวุธแบบนี้ไหมก็ไม่มีนะครับ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เลยถูกใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันสุดๆ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำสงครามกับกลุ่มก่อการร้าย ไม่ได้ทำสงคราม Counter Insurgency โจมตีใส่กลุ่มติดอาวุธที่ไม่มีอาวุธทันสมัย ในอนาคตอันใกล้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าคู่มวยคู่ต่อไปของสหรัฐเนี่ยจะเป็นชาติมหาอำนาจครับ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นจีน แต่จีนเนี่ยแตกต่างจากตาลิบัน แตกต่างจากกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลางอย่างสิ้นเชิง จีนมีอาวุธที่ทันสมัยไม่แพ้กับสหรัฐ โดยเฉพาะระบบป้องกันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพชั้นนำ โอเค ถ้าเกิดเราเทียบกับเครื่องบิน stealth เครื่องบินยุคที่ ห้า ต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสรอดนะครับผมระบบป้องกันเหล่านั้น แต่ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ล่ะ ถ้าต้องรบกับจีนจริงๆ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ จะรอดได้สักกี่น้ำ เพราะอาวุธทั้งหมดของ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะใช้งานยิงจากเพดานบินที่สูงก็จริง แต่ยังไงซะเวลาจะปฏิบัติการเนี่ยมันก็ต้องบินรอบวนนะครับผมอยู่ในพื้นที่จุดจุดเดียว เพื่อทำการสนับสนุนกลุ่มทหารราบ บางทีเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าล่อเป้าสุดๆเลย เขาเลยต้องการอะไร เขาเลยต้องหาวิธีอะไรก็ได้นะครับผมที่จะสามารถทำให้เครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้งานได้จริง ในสงครามที่เขาเรียกว่า Future High End War สงครามที่ต้องต่อสู้กับอาวุธที่ทันสมัย ซึ่งถ้าเกิด เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยยังติดตั้งอาวุธแบบนี้อยู่ เขาก็ตั้งคำถามกันว่ามันจะยังมีประสิทธิภาพมีประโยชน์หรือเปล่า โดยเฉพาะอาวุธอย่างปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร คือถ้าเกิดเทียบกับนะครับผมอาวุธอีกประเภทหนึ่งอย่าง autocannon ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรเนี่ยมันใช้งานคนละประเภทกัน ไอ้ปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตรเนี่ยนะครับผมมันใช้งานได้กว้างขวางกว่า ด้วยความที่มันมี rate of fire อัตราการยิงที่ประมาณ สองร้อย นัดต่อนาทีทำให้มันสามารถนะครับผมใช้งานในการยิงสนับสนุนแบบต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเหมือนยิงกดศัตรูนะครับผมได้นานกว่ายิงได้หลากหลายเป้าหมายมากกว่ายิงเป้าหมายที่ขยับได้ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรเนี่ยอ่ะแน่นอนนะครับผมมันมี blast radius หรือรัศมีการระเบิดที่กว้างกว่าก็จริง แต่กว่าจะยิงนัดหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ต้องบรรจุลูกใช้เวลานาน และในอนาคตเนี่ยเขาคิดว่านะครับผมจะมีการรบในพื้นที่ Urban Warfare หรือพื้นที่สิ่งปลูกสร้างการรบในเมืองมากขึ้น และการรบเนี่ยมีระยะประชิดกันใกล้กันมากขึ้น การยิงปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรเนี่ยอาจจะทำให้ทหารฝ่ายเดียวกันโดนลูกหลงได้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะครับผมการที่จะหาอาวุธอื่นมาแทนปืน autocannon สามสิบมิลลิเมตร อย่างน้อยก็ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมพูดถึงแค่ความเป็นไปได้ในการถอดไอ้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนี่ออก เพราะมันดูไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้แล้วนั่นเอง แล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดถอดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรออกเนี่ยเขาจะใส่อะไรแทนล่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเคาะออกมาว่าเขาจะหาอาวุธรุ่นไหนมาใส่แทน หรือเคาะออกมาด้วยซ้ำว่าจะเอา หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรออกจริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นแค่คอนเซปต์เฉยๆ แต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่หลายอย่างนะครับผมจริงๆเนี่ยกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยก็ได้มีการทดลอง หรือความคิดนะครับผมที่จะเอาอาวุธอื่นๆมาติดตั้งทดลองใช้กับ เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นที่เคยทดลองมาแล้วเนี่ยแต่ถูกคว่ำไปซะก่อนเนี่ยนะครับผมมันคืออาวุธที่ถูกเรียกว่า A-Hell Airborne High Energy Laser หรือเลเซอร์พลังงานสูงนั่นเอง ที่เรียกได้ว่านะครับผมเป็นอาวุธคล้ายๆกันที่ถูกใช้งานในเรือรบของกองทัพเรือ อันนี้เนี่ยก็ถูกคว่ำไปนะครับผมเพราะมีปัญหาทางเทคนิคเยอะเหลือเกิน นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon ขีปนาวุธยิงเรือ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire นะครับผมรวมไปถึงระเบิดอย่าง จี บี ยู สามสิบเก้า ที่เป็นระเบิดขนาดเล็ก แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอามาติดตั้งตรงด้านข้างของอากาศยานยังไง จะเอามาแทนที่ปืนใหญ่ยังไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เขาบอกเป็นไปได้มากที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นการหาวิธีเอามาใช้งานยิง cruise missile ขนาดเล็ก ยกตัวอย่างเช่นจรวด Black Arrow ที่เขาบอกว่านะครับผมมันจะทำให้เครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยสามารถยิงใส่เป้าหมายภาคพื้น สนับสนุนฐานราบได้แบบเดิมนะครับผมแต่ในระยะทางที่ไกลกว่าเดิมเยอะและปลอดภัยกว่าเดิม นอกรัศมีการป้องกันของระบบต่อสู้อากาศยานของศัตรู อย่างนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วมันต่างอะไรกับเครื่องบินรบทั่วๆไปล่ะ ที่ติดตั้งจรวดขีปนาวุธร่อนพวกนี้ได้เนี่ยมันแตกต่างตรงที่เครื่องบิน fighter ทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมบรรทุกจรวดพวกนี้ไปได้เนี่ยกี่อันเชียว อย่างดีเนี่ยก็ เจ็ด แปด เก้า สิบ อันเต็ม hardpoint ของมัน แต่เขาบอกว่าถ้าเกิด เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยเอาเจ้าปืนใหญ่ที่โคตรจะหนักกระบอกนี้ออก รวมไปถึงกระสุนของมันที่หนักพอๆกันเนี่ยออกไปได้ มันจะบรรทุกอาวุธอื่นที่เบากว่านี้ได้อีกมากมาย รวมไปถึงจรวดดังกล่าวนี้ด้วย บรรทุกไปทีเป็นสิบ สิบอันอย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็บินวนไปเลย เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ พอเวลาที่มีหน่วยทหารราบไหนเนี่ยต้องการการสนับสนุนทำลายเป้าหมายอะไรก็ว่ากันไป เพียงแค่พวกเขาเนี่ยใช้เลเซอร์ชี้เป้า เครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที่ standby อยู่เนี่ยก็สามารถปล่อยขีปนาวุธร่อนออกไปได้ทันที แล้วพอปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องบินกลับไปเติมจรวดใหม่ เพราะมันบรรทุกมาเยอะไงครับผมมันสามารถทำงานปฏิบัติการต่อเนื่องได้ช่วยเหลือได้หลายหน่วยพร้อมๆกัน เฮ้ยไอเดียนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะ เปลี่ยนให้มันกลายเป็นเหมือนรถบรรทุกจรวดที่บินอยู่บนอากาศเลย ฟังดูเนี่ยก็น่าจะเป็นนะครับผม potential ที่ดูมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วสำหรับการอัปเกรดเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ในอนาคตนะครับ ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวนี้ ก็ต้องขอย้ำกันอีกทีนะครับผมว่านี่เนี่ยเพิ่งเป็น stage ของ การจับเข่าคุยกันนะครับผมของบรรดาเสนาธิการนายพลของกองทัพอากาศ ว่ามาประเมินกันนะครับผมว่ามันคุ้มไหมกับการเอาปืน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรออก หรือจริงๆเนี่ยมันอาจจะยังมีประโยชน์อยู่ก็ได้ มันอาจจะยังใช้งานได้จริง ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยเดี๋ยวผมหามาเล่าทุกคนได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงนะครับ อยากฟังเรื่องราวไหนกันอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ขอเรากันมาได้เลยนะ วันนี้ขอได้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน